สงสารเพื่อนบ้านมาก คงจะเหม็นมาก แต่ว่าวินนี่ก็ต้มอันนี้ได้พี่น้อง ต้มไอ้เนี่ย มันจะได้ดับกลิ่นกันเนาะ เขาเรียกอะไรอะ หยังก่อนเนี่ย โป๊ยกั๊กบอกเขาเอิ้นอิหยัง เนี่ย ที่ต้มก๋วยเตี๋ยวนะแม่ นั่นแหละ มันฆ่า มันดับกลิ่นกันได้นะพี่น้อง มันช่วยได้นะ โอ้ย ซินนามอน ภาษาไทยเอิ้นอิหยังก็พี่น้องนี่แหละเด้อ เป็นดอกๆ นี่แหละ ก็เป็น เนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มา วันนี้แม่จะพามากินดุกร้า ปลาดุกต้มน้ำปลาร้า โอ้ย โนอายากคักมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ผักลวกนะคะ นี่ มีผักบุ้ง มีก้านจอง บ่บีบบักนาวเด้พี่น้อง วินนี่ย้านมัน เอาจักหน่อยกันนะ อุ้ย หอมหุยๆ เลย ฟ้าวกินก่อน เพราะว่าเดี๋ยวลูกตื่น สุดยอด โอ้ย กว่าสิได้กินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย เป็นยุ่งยากพี่น้อง บ่ได้ตอบคอมเมนต์ผู้ใดเด้อ ยากนำขี้ตาน้องโซเฟียเนาะ ไปเดินขบวนเอ็นโคมไฟ วินนี่ก็ไปประดิษฐ์โคมไฟแน่ เรื่องเอาโนอาไปนำ นี่แบบ เป็นยากๆ ข่อยเฮ็ดน้ำยากะทิตีนไก่กินแซ่บแซ่บ บ่ได้อัดวิดีโอ ยากลูก บ่ได้อัดวิดีโอ เพราะว่าแซ่บฮะ โนอาถ้าบ่เห็นหน้าแม่นางมักไห้นะ มื้อนี้ก็ฟ้าวกินฟ้าวแล้วนะ บ่มีเวลามาตั้งกล้อง กระซิบกระซาบเอา สั่งผักตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะ แบบเอาชะอม อู้ สั่งหลายผัก วันนี้แม่ค้าบอกว่า เอาอย่างนี้ไหมน้อง เอาเป็นอาทิตย์หน้าดีกว่า จะส่งให้ครบหมดเลย เพราะอันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย สรุปแล้วก็บ่ได้ชะอมพี่น้อง โอ้ ขาดหลายผักคัก อุตส่าห์รอ สั่งตั้งแต่อาทิตย์ปู๊น บอกชะอมขาด ชะอมขาดก็เป็นอาทิตย์หน้าแล้วกันพี่ ก็เลยว่าเลยเนาะ อาทิตย์นี้ยังบ่ได้ชะอมมาให้อยู่แหม อิหยังวะ เราเฮ็ดคลิปอันบ็อกซิ่ง สามีเซอร์ไพรส์ข่อย ลาวสิเห็นข่อยเลี้ยงลูกเมื่อยแล้วพี่น้อง บ่มีปี่บ่มีขลุ่ย บ่แม่นงานวันเกิด บ่แม่นอิหยัง อยู่ซื่อๆ นางก็ไปซื้อของขวัญมาให้นะ อวดผัวกันบาด <laughs> ขี้อวด นางก็อุตส่าห์เซอร์ไพรส์เมีย สรุปแล้วเมียก็บ่มัก นางไปแอบซื้อกระเป๋ามาให้วินเนี่ย ไปยืนงอกๆ ง่อยๆ ทีแรกเข้าร้านกุชชี่ บ่รู้สิเอาอันใดก็เลย ไปยืนเลือกบักโดนก็เลยไปเข้าร้านหลุยส์ บัดนี้เซลส์ก็เลยบอกว่ารุ่นเนี้ย รุ่นที่นางสิเอาซื้อมาให้วินนี่ตั้งแต่แรกนะ บอกว่าคนเอเชียน่ะนิยม แต่ว่าคนยุโรปเนี่ยบ่นิยมรุ่นที่แบบรุ่นไดแอนนะ นางก็เลยบ่เชื่อเซลส์ <laughs> ยายอันหนึ่งแต่งโตแบบเต็มยศมาว่าซั่นว่า นางบอกให้ฟังเนาะ ใส่แบรนด์เนมเต็มโต เธอมีอะไรให้ฉันช่วยไหม ว่าซั่นว่า เพิ่นก็เลยแนะนำให้เอารุ่นนั้น เนเวอร์ฟูลบ่ นางก็เลยแบบว่าซื้อเนเวอร์ฟูลมาให้วินนี่ วินนี่แกะกล่องออกมากะบ่ได้ว้าวเท่าใด บ่แม่นสไตล์นะ เฮ็ดคลิปให้เบิ่งอยู่ ก็เลยได้เอาของไปเปลี่ยนเมื่อวานนี่ค่ะ เพิ่มเงินอีก เจ้าคิดจั่งใดจั่งซื้อของให้ว่าซั่นว่า นางว่า โอ๊ย ช่วงนี้สิเห็นวินนี่บ่ค่อยยิ้มนะแม่ ก็สิเห็นว่าเฮาเลี้ยงลูกเมื่อยคือใด ก็เลยอยากให้เมียมีความสุขว่าซั่น <laughs> บ่แม่นงานวันเกิด แต่ว่าให้ก่อนนะ แล้วถามว่านี่ ให้อันวันเกิด ของขวัญวันเกิดล่วงหน้าบ่ บ่ว่าซั่นเนาะ ผัววินนี่นางมักเซอร์ไพรส์พี่น้อง นางบ่แม่นคนหวาน ไม่ใช่คนแบบหวานสวีทนะ แต่ว่าหังมักให้ไป ให้ทางอื่น มักแสดงความรักออกทางอื่น แบบเซอร์ไพรส์ซื้อของให้เมียน่ะ นางสิเป็นประมาณนี้นะพี่น้อง เห็นวินนี่หน้าบูดๆ บึ้งๆ เลี้ยงลูกเมื่อยจั่งซี้นะ นางก็เลยแบบ โอ้ นางมีความสุขเวลานางได้เป็นผู้ให้ ผัววินนี่สิเป็นประมาณนี้ เกิดมาข่อยก็บ่มีผู้ใดมาเฮ็ดให้จั่งซี้จักเทื่อเนาะ แต่นางเฮ็ดดุอยู่เด้พี่น้อง ตั้งแต่คบกันมาใหม่ๆ ก็เสมอต้นเสมอปลายเนาะ โอ๊ย อวดผัวกัน เพราะผัวที่ผ่านมาบักฝรั่งคนก่อนมันเฮ็ดเจ็บแสบค่ะ เป็นจั่งโชคดีที่มันถิ่มวินนี่เนาะ บักคนก่อน จั่งได้มาพ้อผู้ใหม่นะ ถ้ามันบ่ถิ่มวินนี่ในวันนั้น วินนี่ก็คือบ่เจอแพทริกในมื้อนี้นะ เห็นบ่ ชีวิตคนเฮา ยามลงอย่าฟ้าวท้อเด้อพี่น้อง มันสิมีอิหยังแบบดีๆ รออยู่ข้างหน้าเฮาเสมอ เคยคิดเล่นๆ บ่ เหมือนชีวิตเฮาแบบช่วงที่มันตก ตกคักๆ นะ อ๋อ มันสิให้คิดซะว่ามันสิเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ยามเฮาทุกข์ใจหยังหลายๆ หรือว่าเฮามีปัญหานะพี่น้อง ให้คิดเสมอว่ามันสิมีสิ่งที่ดีรอเฮาอยู่ข้างหน้า เพิ่งโอนเงินนั่น บางทีก็คิดเล่นๆ นะ ยามใดที่แบบว่าโอนเงินให้อีแม่ เนี่ย ค่าสิไปเกี่ยวข้าว จ้างรถเกี่ยวข้าว ยามใดที่แบบว่าเฮาซ่อยเหลือครอบ ก็คือแบบว่าเฮาอันนี้กับแม่นะ วินนี่สิได้อิหยังตอบแทนมาแบบทันตาเห็นเลยเด้ อีหลี เพิ่งโอนเงินให้อีแม่ ผัวก็มาเซอร์ไพรส์ซื้อของให้จ้ะ เคยฟังอาจารย์ครูสอนจิตวิทยา ลาวเคยบอกไว้เลยว่า มันเป็นแบบกฎแรงดึงดูดน่ะ แบบ ถ้าคนต้องการเงิน เหมือนแบบว่า สิหา สิหา สิหาแต่เงิน เงินมันก็แฮ่งสิบ่มาหาเฮาน่ะแหมพี่น้อง แต่ถ้าเขาบอกว่า ถ้าเฮาสร้างคุณค่าให้กับคนอื่น หรือว่าอิหยังจั่งซี้ แบบเหมือนซ่อยเหลือคนอื่นโดยการแบบเฮามีจิตใจที่ดีน่ะแหม เหมือนจักรวาลเพิ่นสิฮัก เพิ่นสิมักแบบประมาณว่า วินนี่เคยฟังเนาะ อธิบายบ่ถูกเด้อ แต่ว่าสิประมาณว่า ถ้าคนใดมีจิตดีตรงที่แบบว่ามักเอื้อเฟื้อเพื่อมักให้คนอื่นน่ะแหม ยิ่งให้ยิ่งได้ เคยได้ยินบ่ เป็นประมาณนั้นน่ะ ยิ่งเฮาโฟกัสกับเงินหลายแบบ ตั้งใจหา หา หา หาเงิน ยิ่งหามันยิ่งไม่ค่อยอันนี้น่ะแหม แต่ว่าเฮาทำจิตใจสบายแบบว่าเป็นผู้ให้แน่ เป็นคนที่จิตดีเมตกตัญญู หรือว่าอิหยังจั่งซี้นะ เงินยัง สิ่งดีๆ มันมีแต่สิเข้ามาหาเฮาน่ะแหม เพิ่น อาจารย์ครูเคทีเนี่ย ลาวเคยบอกคลิปฟังบ่จักมื้อเนี่ย น่าสนใจ ครูเคทีสอน เป็นครูสอนจิตวิทยา เกี่ยวกับการรัก การสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์อิหยังน่ะแหม แล้วลาวก็สอนเรื่องเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดอิหยังแน่จั่งซี้นะ เหมือนนั่น พลังความคิด อันพวกอิหยังจั่งซี้ วินนี่มักฟังแหม มักเข้าไปฟังลาวเว้า ได้ความรู้ดี ข้อยเป็นคนมีปมด้อย คือบอกพี่น้อง เป็นคนบ่ได้อยู่ในสายตาของหมู่พวกของอิหยังนะ แล้วมื้อหนึ่งเวลามีอิหยังตื่นเต้นหรือได้อิหยังมาจั่งซี้ วินนี่ก็สิมักอวด วินนี่เป็นคนขี้อวดเด้อ ขจัดปมเจ้าของนะ เหมือนเราตัวเล็กมากเมื่อก่อนนะเนาะ บ่เคยได้อยู่ในสายตาหมู่ แต่ก็รู้ตัวเด้ ถ้าเป็นคนมักอวดนะ <laughs> ให้อวดเนี่ย ข้อยก็มีความสุข ข้อยก็ทุกข์มาหลายแล้วพี่น้องเอ้ย กว่าสิมีวันนี้ก็ผ่านอิหยังมาแบบ โอ้ย เงินข้อยหามาได้ บ่ว่าสิยูทูบแทบสิบ่ได้ใช้เงิน ซ่อยเหลือแต่พี่แต่น้องแต่พ่อแต่แม่ อยู่พอส่ำนั้นล่ะพี่น้อง บางทีข้อยก็มักสังคมฝรั่งเลย ส่วนมากก็มีแต่พ่อแม่ให้ลูก เพราะว่าวัฒนธรรมไทยเฮามีแต่ลูกให้พ่อแม่ แต่บางทีก็เมื่อยอยู่เด้ ให้เท่าไหร่ก็ไม่เคยพอ ธรรมดาแหละพี่น้องเอ้ย นี่ตนผัว ผู้หา ต้องมารับผิดชอบครอบครัวทางไทยเฮาน่ะแหม สามีวินนี่อะ นางก็สิมีปมคือกัน แต่น้อยๆ แล้วนางก็บ่เคยแบบ พ่อแม่บ่เคยซื้ออิหยังให้นางอะเนาะ พอมื้อหนึ่งนางแบบว่า แต่วินนี่กับแพทริกนี่เป็นคนที่แบบมีอะไรแบบคล้ายๆ กันนะ พระหลวงพ่อลาวก็บอกว่าเนื้อคู่เนาะ บ่ต้องจูนอิหยังกันหลาย แบบเหมือนมันเข้าใจกันนะ นางสิเป็นคนประมาณว่า นางสิมีความสุขกับการให้ บ่ว่าสิให้ เหมือนซอยเหลือคนนะ ผัววินนี่มันเป็นคนมักซอยเหลือคนเด้ แล้วก็นั่นแหละ จุนเจือครอบครัววินนี่ แล้วก็มักซื้อของให้เมียหยังซี้ มันเหมือนนางแบบว่านางชดเชย นางเข้าใจความรู้สึกว่าแบบเหมือนวันหนึ่งที่นางมีแล้วนางก็อยากเป็นผู้ให้นะแม่ เพราะนางฮู้ว่าการที่คนได้รับสิ่งของหรือแบบว่ามีผู้ใดเอาอิหยังมาให้อะ คือสิมีความสุขเนาะจั่งซี้นะ คือนางไม่เคยได้จุดตรงนั้น แต่นางมีความสุขกับการได้เป็นผู้ให้นะ แม่นวินนี่คิดว่าจั่งซี้นะ เดา เหมือนเขาจับจุดผัวออกว่า นางก็มีปมที่ว่า มันเคยบอกสู่วินนี่ฟังอยู่ พ่อแม่บ่เคยซื้ออิหยังให้เด้ บ่เคยแบบ บ่เคยใส่ใจนางอะนะ พอมื้อหนึ่งนางมีครอบครัว นางกลับกลายแบบมาใส่ใจครอบครัวแบบ เข้าใจที่วินนี่เว้าบ่พี่น้อง ประมาณนั้นน่ะ วินนี่ว่านะ แล้วนางก็คิดเหมือนวินนี่เด้ว่า เวลาเราให้อะไรคนหรือเราช่วยเหลือคนน่ะ ยิ่งเราให้เรายิ่งจะได้กลับมาแบบสองเท่าสามเท่า นางเคยเว้านะ บางคนบ่เสียดายเงิน แต่อิหยังพอซอยได้นางก็ซอย อิหยังพอให้ความสุขเฮาได้นางก็ให้นะ อาทิตย์หน้าได้ของ มื้อวานนี้ไป หมายถึงกระเป๋านะ อันสีที่มันอยากได้ สายที่มันอยากได้มันบ่มี มันป๊อปปูล่านะ แล้วสีชมพูมันแปดโพดวินนี่ สายสีชมพูมันบ่เข้ากับวินนี่ ก็เลยรอ อาทิตย์หน้าได้ของ จั่งสิมาเฮ็ดอันบ็อกซิ่ง อย่าเข้าเด้อพี่น้อง วงการนี้มันออกยาก <laughs> เก็บเงินไปซื้อทองดีกว่าจ้ะ ข่อยบ่ได้เบิ่งกระเป๋ามาโดนเลยเด้ ไม่รู้เลยว่ารุ่นอะไรอะไรยังไง ผัวข่อยนั่นแหละเป็นคนแบบจุดชนวนข่อยอีกแหละ อุตส่าห์ข่อยแบบลืมๆ ข่อยบ่เบิ่ง ข่อยบ่เสิร์ชว่ารุ่นแบรนด์นี่มันรุ่นใดมันออกมาใหม่แน่ ข่อยบ่รู้เรื่องเลยเด้ ช่วงนี้บ่อยากเข้าไปเบิ่งแล้วมันสิเกิดกิเลสนะ ผัวข่อยลาวก็มาติดเชื้ออีกแล้ว จุดเชื้อนะ จุดเชื้อกิเลส ก็อยากจะแบบเผาๆ อะ อยากจะบอกนางอยู่ว่า เอาเงินมาให้ฉันซื้อทองดีกว่า ปีต่อไปนะ นางให้ทุกปีนะ กระเป๋าเนี่ยนางให้ทุกปี แล้วนางก็เลือกเอง แต่นางก็แอบเสียใจแหละ รุ่นที่นางซื้อมา นางไม่น่าเชื่อผู้หญิงคนนั้นเลย นางน่าจะเอาแบบตามเส้นที่นางคิดว่าวินนี่คงจะชอบแบบนี้จังซี้นะ นั่นแหละ นางก็แอบเสียใจอยู่ว่าซื้อมาแล้วแบบเมียบ่มัก เซลล์ก็บอกว่าทำไมไม่ถามแฟนเธอว่าแฟนเธอชอบรุ่นไหน นางก็อยากเซอร์ไพรส์เมีย นางก็เลยบ่อยากถามเมีย นางก็เลยไปซื้อรุ่น Neverfull BB มานะ บ่มัก ก็เลยได้เอาไปเปลี่ยน เอาตัดต่อคลิปก่อน เดี๋ยวจะลงให้เบิ่ง ผักก้านจอง คิ้วข่อยก็ใหญ่ๆ ใกล้จะได้ไปสักแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปข่อยโดนปานนี้ หมู่เจ้ายังพากันเบิ่งจบอยู่บ่ เอาในมันออก มันแก่ เพิ่นแถมให้ คลิปยาวแล้วนะ เขาจะบอก ลองเฮ็ดเบิ่งนะพี่น้อง ต้มปลาแดกจั่งซี้แซ่บอีหลี แซ่บกว่าขนมจีนน้ำยาป่าไปแล้ว นัว มันปลาดุก ใส่ปลาแดกน้ำปลาผงชูรส รสดี แล้วก็หอมแดง แล้วก็บักพริกจั่งซี้ ปลาดุก ยามสุกก็เอามาตักใส่ขนมจีนเนาะ แล้วก็โรยพริกป่น แค่นี้แซ่บอีหลี บ่ต้องไปบีบบักนาว มันเสียรสชาติ <coughs> ก็แล้วแต่ผู้มัก <coughs> ก็สิกินมันเบิดอันนี้มา มันไม่อิ่ม สิจบคลิปไว้ส่ำเนี่ยพี่น้อง สิเล็มต่อ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ เอาให้มันเบิด สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย